สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้อยกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูอ้อยจะมาสอนเรื่องการประสมคำกับสระ อะ อิ อึ อุ เอะ และแอะนะคะ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนมาตอบปริศนาคำทายกันนะคะ เด็กๆคุณครูมีแผ่นป้ายทั้งหมด 4 แผ่นป้ายนะคะ เปิดแผ่นป้ายแล้วก็คิดคำไปด้วยนะลูกนะแผ่นป้ายที่ 1 เห็นหางเห็นหูลายลายแผ่นป้ายที่ 2ตัวอะไรเอ่ย 3 4 ตอบว่าวัวนั่นเองค่ะเด็กๆ ไปเรียนรู้กันเลยนะคะ กับบทเรียนวันนี้ การประสมคำนะคะ กอไก่ผสมกับสระอะ ได้คำว่ากะ กอไก่ผสมสระอะ ได้คำว่ากะนะคะ ไปเรียนรู้กันต่อเลยนะคะ ตัวอย่างคำนะคะ ผสมสระอะ ผักชนิดนี้ชื่อว่าคำว่าอะไรคะเด็กๆ มะอะไร มะอะไร มะระ อ่านว่า มะระ คำต่อไป คำว่า ตัวอย่างต่อไปคำว่า กระทะ กระทะ ตัวอย่างต่อไป สถานที่นี้คืออะไรลูก วัดนะคะ วอะดอวัด ทำไมไม่เห็นสระอะนะคะ เพราะเมื่อมีดอเด็กเป็นตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนะคะ ไปเรียนรู้สระต่อไปกันนะคะเด็กๆ ต่อไป กอไก่ผสมด้วยสระอิ ได้คำว่า กิ กออิกิไปดูตัวอย่างคำ ตัวอย่างคำนะคะ ตัวอย่างคำผสมสระอินะคะ มาดูตัวอย่างคำที่หนึ่ง เป็นการแสดงนะคะ ลิเกนะคะ ลิเก คำที่ผสมสระอิก็คือพยางค์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปคำต่อไป มะพร้าวหรือเปล่าคุณครูไม่ใช่นะคะ เมื่อคั้นออกมาเป็นแล้วก็จะเป็นน้ำ กะทินะคะ กะทิ เป็นพยางค์ที่สองนะคะทออิทิ ต่อไป แตงโมเอาไว้ ทำอะไรลูก กิน กิน กออินอ กินนะคะกออินอกิน ต่อไป ดอกอะไรลูก ดอกอะไร มะลิพยางค์ที่สองนะคะ ลิ ต่อไป ฮิอะไรลูก ฮิ มะ พยางค์แรกนะคะ ผสมสระอิอยู่ที่พยางค์แรก ไปดูสระต่อไปกันนะคะ เด็กๆอ้าวครบหรือยังยังอีกหนึ่งคำคำว่า ลิงนั่นเองค่ะรออีกงอลิงนะคะ ยังไม่ครบนะคะ ไปต่อสระต่อไปนะคะ เด็กๆอ่ะมาดูสระต่อไปสระอะไรสระอะไร กอไก่ผสมสระอึ ได้คำว่ากึ กออึกึ ไปดูตัวอย่างคำกันดีกว่า มาถึงตัวอย่างคำผสมสระอึนะคะคำแรก นะคะ อึ อึนะคะ ต่อไปคลื่นพัดเข้าหาฝั่งสึนามินะคะพยางค์ที่หนึ่งนะคะต่อไปถ้ามีตัวสะกดนะคะไปดูตัวอย่างสระอึตัวสะกดนะคะสระอึมีตัวสะกดคำแรกทอทหารอดทนใช่ไหมลูก ทหารกำลังซ้อมกำลังทำอะไรลูกกำลังฝึกนะคะฝอ อึกอฝึกตัวอย่างต่อไป มีน้ำด้วย คำว่าบึง บออึงอบึงตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอะไรลูก สัตว์ชนิดนี้เรียกว่า อะไรลูกผึ้ง พออึงอผึงไม่โทผึ้งนะคะ ไปต่อกับสระต่อไปนะคะ สระต่อไปดอเด็กผสมกับสระอุได้คำว่าดุดออุดุไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ มาถึงตัวอย่างคำผสมสระอุนะคะตัวอย่างที่หนึ่งฟันเป็นไงแล้วลูกฟันเป็นรูโบแล้วไม่แปรงฟันฟันผุนั่นเองค่ะผุ ต่อไปจุดอะไรลูกจุดพลุพอลออุพลุ ต่อไปตัวอะไรเนาะ อย่าให้มันกัดนะลูกนะเดี๋ยวจะเป็นพาหะนำเชื้อโรคมาได้ยออุงอ ยุงนั่นเองค่ะไปดูสระต่อไปกันนะคะ สระอะไรเอ่ย ตอผสมสระเอ ได้คำว่าเตะตอเอเตะไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ ตัวอย่างคำผสมสระเอะนะคะคำที่หนึ่ง เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรฟุตบอลลูก เตะนั่นเองค่ะเตะฟุตบอลตัวอย่างต่อไป สกปรกหมดแล้วคำว่า เละเทะ เละเทะนะคะ ตัวอย่างต่อไป ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรลูก เย็บนั่นเองนะคะยอเอกบอเย็บสระอาหายไปไหนล่ะคุณครูสระอะ เปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คูเมื่อมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะลูกนะ ตัวอย่างต่อไป ผู้หญิงคนนี้กำลัง ทำอะไรลูกเข็น เข็น อ่ะขอเอะนอเข็นสระอะหายอีกแล้วคุณครู อ่ะเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คู้เมื่อมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆ ไปเรียนรู้ต่อกันเลยนะคะ การผสมคำกับสระ สระอะไรลูกสระแอะ กอ แอะแกะกอไก่ผสมกับสระแอะได้คำว่าแกะ มาดูตัวอย่างคำกันนะคะ ตัวอย่างคำผสมสระแอะนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอะไรลูก แกะนั่นเองค่ะกอแอะแกะต่อไป พอแอะแพะตัวไป ทอแอะแทะสุนัขแทะกระดูกนะคะ ใช้คำว่าแทะแต่คนไม่ได้แทะกระดูกนะลูกนะ คนไม่ใช่สุนัขคำว่าแทะเป็นกริยาของสุนัขนะคะ ต่อไป น้ำอะไรลูก น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็ง คุณครูคะทำไมไม่มีสระอะเลยอะคะ มีแต่สระแอแล้วก็ไม้ไต่คู้อะนะคะ งองูเป็นตัวสะกดทำให้สระอะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้เมื่อมีงองูเป็นตัวสะกดนะลูกนะคำว่าน้ำแข็งพยางค์ที่สองนะคะ ที่ผสมด้วยสระแอะนะคะ เด็กๆ เก่งมากนะคะ สำหรับวันนี้มีภาระงานให้เรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 33 นะลูกนะ เสร็จแล้วก็ส่งคุณครูมายังไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ